สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไอซ์ตัดพ้อเพื่อนมีแฟนหมดแล้วตัวเองยังโสดใช้ชีวิตอย่างเหงาๆยอมรับเลยว่าโสดอยู่อย่างเหงาๆสำหรับนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกรเล่าโมเมนต์ชวนแก๊งเพื่อนซี้เที่ยวทริปวันเกิดหากแต่วันเกิดตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ซึ่งเพื่อนๆก็มีแฟนกันหมดแล้วจึงต้องเลื่อน plan ฉลองเป็น 14 มีนาคมงานนี้เจ้าตัวถึงกับ fail นิดๆในทุกปีเมื่อวันที่ 30 มีนาคมไอซ์เดินทางมาร่วมงานเปิดตัวรอบพิเศษภาพยนตร์บอสฉันขยันเชือดซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงทริปวันเกิดพร้อมทั้งอัปเดตเรื่องหัวใจว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาสักทีซึ่งล่าสุดไปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนค่ะจริงๆเป็นทริปย้อนหลังวันเกิดคือวันเกิดไอซ์ 14 กุมภาพันธ์ทีนี้เพื่อนทุกคนมีแฟนหมดแล้วเราชวนไปก็ไม่มีใครไปกับเราเลยก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 14 มีนาคมแทนทำไมชวนเพื่อนที่มีแฟนไปด้วยกันหมดเลยก็เขามีแฟนกันหมดเลยเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยก็ชวนไม่กี่คนจริงๆเรือมันลงได้แค่8คนเท่านั้นเหงาไหมเพื่อนๆไปเป็นคู่ไม่เหงาน้ำชาก็ไม่ได้พาแฟนมาสะเทือนใจเราไหม 14 กุมภาพันธ์เป็นวันเกิดเราแต่ทุกคนเป็นวันแห่งความรักอย่าพูดอย่างนั้นสิทำให้หนูคิดเลยจริงๆมีผลกับเราทุกปีไหมมีผลไหมหรอก็ไม่ได้ถึงกับมีผลแต่ก็ขาดทุนไงหนูได้ของขวัญชิ้นเดียวคือ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันวาเลนไทน์จะได้ช่อดอกไม้ไม่ก็ช็อกโกแลตซึ่งหนูว่าหนูไม่คุ้มเลยเพราะวันเกิดก็คือวันเกิดวาเลนไทน์ก็คือวาเลนไทน์ของก็น่าจะต้องแยกกันหนูแค่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มเฉยๆดูเหมือนว่าเราก็แอบเศร้าอยู่นะวันวาเลนไทน์ไม่เศร้าไม่เศร้าแต่แบบว่าแค่รู้สึกว่าเพื่อนไปเดทกับแฟนเราก็เข้าใจก่อนว่าเพื่อนเลือกแฟนเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้น้อยใจเข้าใจแหละเป็นเราเราก็เลือกแฟนถ้าเรามีตอบตรงๆว่าใช่ค่ะถ้าปีไหนเราไม่มีแฟนเราจัดการกับมันยังไงซึ่งเป็นทั้งวันเกิดและวันวาเลนไทน์ด้วยก็กินข้าวกับที่บ้านแหละค่ะเพราะว่าเพื่อนก็ไปกับแฟนหรือบางคนไม่มีแฟนก็จะมาอยู่กับไอซ์วันเกิดเราไม่จัดก่อนก็จัดย้อนหลังใช่ไหมใช่ค่ะหรือบางทีอาจจะมีวันเดียวกันเซอร์ไพรส์แล้วแต่เพื่อนเลยก็มีบ้างเหมือนกันเพื่อนเรามีแนะนำให้ไหมไม่มีเลยก็โสดนะคะตอนนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ